สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่กำลังรับชมทางช่องสวนสาลินทิพย์อยู่นะครับเนาะ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆชาวยู <coughs> สวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้รักเกษตรทุกท่านครับผม <laughs> คลิปนี้สวนสลินทิพย์ สิพาพี่น้องมาย่างเลาะสวนอีกแล้วครับผม มาเบิ่งการเจริญเติบโตของต้นไม้ที่บ่ได้ปลูกอีกรอบครับผม นั่นคือต้นกฐินเทพานะพี่น้องเนาะกฐินเทพา ใหญ่เร็วครับผม สำหรับเพื่อนใหม่นะครับเนาะที่เพิ่งเข้ามาเบิ่งช่องสวนสลินทิพย์มื้อนี้นะครับเนาะ ก็สามารถเข้าไปเบิ่งสตอรี่ของสวนสลินทิพย์ได้เด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งว่าสวนสลินทิพย์เฮ็ดมาตั้งเหิงนะครับเนาะ พื้นที่ก่อนหน้านี้เป็นจั่งใดเริ่มต้นด้วยการเฮ็ดอีหยังแหน่ขุดอีหยังแหน่พี่น้อง สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปเข้าไปได้ครับผม @สลินทิพย์อุดรธานีครับผมเข้าไปเบิ่งสตอรี่ของสวนสลินทิพย์ครับผมว่าเฮ็ดมาตั้งมื้อเหิงมีหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> สำหรับต้นกฐินเทพาในสวนนี่นะครับ ทุกต้นครับบ่ได้ปลูกพี่น้อง <laughs> มันเกิดขึ้นมาเองครับ เกิดขึ้นมาเองใหญ่กว่าต้นไม้ที่ผมตั้งใจปลูกหลายแล้วพี่น้อง สูงตัวนี้สิบ่2 เมตรกว่าแล้วบ่ครับนี่เสาหัวผมมันสูงเมตร 50เนาะเสาหัว มันก็เกิดแซมขึ้นมาเบิดครับในสวนครับสินับได้ก็ประมาณอยู่30ต้นอยู่ครับ ที่เฮาบ่ได้ปลูกครับผม แต่ว่าเบี้ยน้อยๆก็ยังอีกหลายสิเกิดขึ้นอีกหลายอยู่บางช่วงก็สร้างมันเนาะพี่น้องเนาะให้มันเกิดขึ้นมาโลดให้มันเป็นฮ่มเป็นเงา <laughs> อันนี้คือต้นไม้ที่ผมตั้งใจปลูกครับผมต้นคูนครับผม ต้นคูนต้นนี้ก็เริ่มงามเจริญเติบโตดีครับ แต่ว่าต้นกฐินเทพาบ่ได้ปลูก ใหญ่กว่าต้นคูนอีกแล้วพี่น้อง <laughs> เป็นไม้ที่โตไวอีหลีครับ แล้วก็เป็นไม้ที่ทนแล้งพร้อมพี่น้อง ขนาดเดือนเมษาเดือน เมษาแล้งๆมื้อหั้นครับฝนบ่ทันได้ตกมาใส่ มันก็บ่เหี่ยวคือต้นยางนาไหมพี่น้อง ต้นยางนาของผมถูกแดดคักๆเหี่ยวตุบสูบลงแต่ว่าต้นกฐินเทพานี่เสยเลยใบยังเขียวสดใสอยู่คือเก่าครับผม <laughs> คาดว่าปีหน้าก็คือพอสิได้มีฮ่มมีเงาอยู่ล่ะพี่น้อง ออกมาไฮ่มานาก็สิพอได้สนฮ่มเนาะ พอบ่ได้ฮ้อนคักครับผม แต่ว่าช่วงนี้มันบ่ทันมีต้นไม้พี่น้อง สวนก็หัวแต่เริ่มปลูก มันก็เลยบ่มีฮ่มมีเงา มันก็เลยฮ้อนครับผม <laughs> ปกติต้นไม้ประจำถิ่นหม่องนี้ก็สิเป็นต้นสำสาล่ะพี่น้อง กับต้นบก แล้วก็สิมีต้นประดู่นำครับ ที่เกิดขึ้นเมื่อก่อนเนาะครับเนาะ แต่มันก็หลายปีแล้วเนาะพี่น้อง ตอนที่ผมมาเฮ็ดนาอยู่สมัยก่อนมันก็ได้อยู่ฮ่ม ได้สนฮ่มต้นฮ่มบก แล้วก็ต้นสะแบงแหน่ ซั่นล่ะ ต้นสะแบงก็ยังอยู่ครับ แต่ว่าต้นบกนี่ตายเบิดพี่น้อง จักมันเป็นหยัง คือมันสิอายุหลายก็บ่รู้ ผมก็เลยตัดออกเบิดครับต้นบก แล้วก็เลยปลูกใหม่ครับพี่น้อง ต้นสะแบงนี่ยังอยู่หลายต้นอยู่ครับ ผมก็เลยคิดว่า มันเมื่อมีต้นสะแบงนะ ต้นยางนาเฮามันน่าสิงามได้ดีนา ก็เลยเอายางนามาปลูกก่อนเลยครับ ต้นไม้ชุดแรกที่ลงก็คือต้นยางนาเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับกฐินเทพานี่มันมาจั่งใดซั่นเด้พี่น้อง ตะกี้มันคือบ่เกิด พอผมมาขุดคลองขุดบ่อขุดอันสาขึ้นมานี่ มันจั่งใดจั่งมาเกิดขึ้นนำคูสาคูคลองที่ผมขุดก็ยังว่า จะแม่นดีคัก <laughs> เกิดก็เกิดถืกที่พี่น้อง เกิดนำคลองอยู่ เกิดนำมันคันคูที่เฮาขุดนั่นแหละครับผม เป็นระเบียบดีคือหยังนี่ คือหยังเฮาปลูกนี่ก็ยังว่า แต่ว่าบ่ได้ปลูกจักต้นก็ยังว่า <laughs> กฐินเทพา เบิ่งดูผมปลูกแซมไว้ ผมปลูกต้นยางนา บ่แม่นผมปลูกแซม ผมปลูกต้นยางนาไว้แล้ว กฐินเทพามาเกิดแซมครับผม ใหญ่ขึ้นกว่าต้นยางนาผมตั้งหลายเท่าเลยครับ ต้นยางนามันสิสู้ไหวบ่บุนี่ <laughs> สิหากินอันสู้กฐินเทพาได้บ่ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังเนาะ คันมันตายก็ซ่างหัวมันล่ะพี่น้อง เพราะว่าผมก็ปลูกไว้ถี่อยู่ครับ ค่อนข้างถี่สำหรับต้นยางนา ผมปลูกไว้ห่างกันแค่ 2 เมตรครับพี่น้อง ปลูกเพื่อว่ามันต้นมันรอด ต้นมันบ่รอดไปซะละครับ แต่ว่าคันมันรอดเบิดซุต้น ใหญ่ขึ้นมาเฮาก็สามารถที่สิตัดสางออกได้เนาะพี่น้องเนาะ ตัดแต่งได้ว่าเฮาสิเอาต้นใดไว้ ต้นใดมันบ่งามเฮาก็สามารถเอาถิ่มได้ หรือว่ามันถี่เกินไปเฮาก็ตัดออกได้เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งจั่งต้นนี้ติพี่น้อง ต้นยางนาข้อยมันสิสู้ไหวบ่ หากินนั่นแข่งกับกฐินเทพาไหวบ่ กฐินเทพาใหญ่จนโลดขึ้นมาครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวมารอเบิ่งอีกครับ ต้นนี้อีกประมาณจัก 5-6 เดือน ความแตกต่างมันสิเกิดขึ้นแล้ว ผมคิดว่านะครับเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกครับผม ระหว่างต้นกฐินเทพาต้นนี้กับต้นยางนานะครับเนาะ แล้วก็ถ้าท่านใดมีข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับต้นกฐินเทพาก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาบอกได้นะครับเด้อ ว่าข้อดีข้อเสียของต้นกฐินเทพามันเป็นจั่งใดแหน่ แต่ว่าผมบ่มีข้อมูลของต้นกฐินเทพาครับผม สิได้เข้าไปเสาะหาอยู่พี่น้องว่ามันเป็นจั่งใด มันมีประโยชน์ มีโทษ มันมีอันข้อดีข้อเสียอีหยังแหน่ เพราะว่ามันเกิดขึ้นหลายครับผม ในสวนผมมันบ่ได้ปลูกจักต้น แต่มันก็เกิดขึ้นแซมกับต้นไม้ที่ผมปลูกแล้วครับผม คาดว่ามันสิใหญ่ผมก็สิเอาไว้ให้มันเป็นฮ่มซะก่อนล่ะครับข้อดีข้อเสียก็จั่งค่อยว่ากันทีหลังนะพี่น้องเนาะให้มีฮ่มมีเงาซะก่อน <laughs> เพราะว่าช่วงนี้ต้นไม้ผมก็บ่ทันได้ใหญ่ครับผมมัวแต่ปลูกแต่ว่ากฐินเทพาเพิ่งปลิวมาเกิด ใหญ่กว่าต้นไม้ที่ปลูกแล้วครับผม <laughs> และก็สำหรับสุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณนะครับได้ขอบคุณทุกๆกำลังใจครับผมขอบคุณทุกๆการติดตาม และขอบคุณทุกท่านครับผมที่เขามารับชม คลิปของทางสวนสลินทิพย์มื้อนี้นะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าครับผมว่าสวนสลินทิพย์เฮาสิมีหยังมาฝากพ่อแม่พี่น้องอีกนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ